Tech on Time.
Tech on Time ครับตรงเวลาตรงประเด็นทุกเรื่องราวบนโลกเทคโนโลยี วันนี้อยู่ที่งาน Communic Asia และ Broadcast Asia ที่ประเทศสิงคโปร์ ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันต่อเนื่องวันนี้ในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับ Smart Car ครับ ตัวอย่างที่เรายกให้ดูเมื่อสักครู่นะครับเป็นการยกตัวอย่างที่เรียกว่าเป็นการลงทุนมหาศาลจริงๆ แต่ว่าประเทศสิงคโปร์เขาคิดไม่เหมือนกันครับ ไม่คิดที่จะเอานวัตกรรมของผู้อื่นมาใช้ แต่ว่าคิดที่จะพัฒนา Smart Car เป็นของประเทศสิงคโปร์เองครับ
รถคันนี้เนี่ยเราเริ่มมาจากซื้อรถกอล์ฟธรรมดา1คันมาเนี่ยแล้วเราก็ เพิ่มเซ็นเซอร์เข้าไปอีก2ตัวคือ ตัวหนึ่งข้างหน้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน เซ็นเซอร์ตัวบนเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้าง map สร้างแผนที่ของสภาพแวดล้อมที่เราต้องการจะขับรถคันนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวล่างเนี่ยไว้ใช้สำหรับตัวจับสิ่งกีดขวางที่อยู่บนถนน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นเด็ก หรือจะเป็นสุนัขสักตัวมันก็คือถ้าเจอสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้า ภายในระยะ 1 เมตรเนี่ยรถคันนี้จะเบรกทันที แต่ว่าถ้ามีสิ่งกีดขวางอยู่ระยะไกลออกไปอย่างเช่น 3-4 เมตรเนี่ยรถมันก็จะเริ่มชะลอความเร็วลง เพื่อที่จะดูว่าไอ้สิ่งกีดขวางอันนั้นอ่ะมันจะขยับออกนอกเส้นทางหรือเปล่า เราทดลองวิ่งรถภายในมหาลัยมาได้ 3-4 ปีแล้ว แล้วก็หลังจากที่เรามั่นใจว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้จริงแล้ว เราก็ขยับไปใช้รถคันที่ใหญ่กว่า ก็คือ Mitsubishi i-MiEV แล้วก็ติดเซ็นเซอร์อุปกรณ์ทุกอย่างที่คล้ายกับรถกอล์ฟเข้าไป ก็คือ 80% ของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในรถกอล์ฟเนี่ยเราก็ย้ายมาใส่ในรถคันนี้ ซึ่งทำให้เราสามารถพัฒนารถคันนี้ได้ภายในครึ่งปีเท่านั้นเองครับซึ่งภายในรถเนี่ยเราก็จะมีปุ่มควบคุม เพื่อที่จะบอกคอมพิวเตอร์ว่าเราต้องการจะ take over การคุมรถมาเป็นของเราเอง หรือว่าจะให้คอมพิวเตอร์ช่วยในการควบคุมรถได้ครับ ในตอนนี้เท่าที่เราทดสอบรถคันนี้อยู่ เราสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าเราก็จะพัฒนาเพื่อเพิ่มความเร็วนี้ขึ้นไปอีก โดยเราคาดหวังว่าเราจะสามารถวิ่งได้ถึง 40 กิโลเมตรถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในปีนี้ครับ
เป็นที่น่าสังเกตนะครับ ถึงแม้ว่าโครงการ Smart Car ของทางสิงคโปร์นั้นจะเป็นโครงการที่เริ่มจากการพัฒนาณจุดเล็ก ๆ แต่ความยั่งยืนและความต่อเนื่องที่มีในการที่จะมีรถอัจฉริยะเป็นของตัวเองในประเทศชาติของตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่ยังคงผลักดันกันอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ Tech on Time ขอนำเสนอ เพื่อที่จะมากระตุ้นหัวใจทางด้านเทคโนโลยีของคนไทย ให้ชวนกันคิดต่อไปสู่วันข้างหน้าต่อไปครับ นี่คือ Tech on Time
Tech on Time.